มาเด้อจ้า มากินนึ่งปลา นึ่งปลาตะเพียน เขื่อนลำปาวนะคะ แม่น้ำลำปาวนะคะ นี่ มีผัก โอ้ นึ่งผักกับว่าติ เสียงนะติ โอ้ บ่ อะไรวะ ยังบอกใคร เด้อพี่น้อง กินนึ่งปลาตะเพียน จากเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์จ้า จากแม่น้ำลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โอ้ โอ้ ดู โตปลานะ มันจะแซ่บพี่น้อง เด้อ มากินปลานึ่งนำกัน นึ่งปลานะคะ มาจากเขื่อนลำปาว มาจากแม่น้ำลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลาแม่น้ำลำปาวนี่มันสิแซ่บเลยค่ะ เนื้อมันสิหวาน เมื่อวานนี้พากันไปไหว้หลวงปู่ศิลา แล้วก็เลยแวะสะพานปลาตรงที่เขาขายตลาดปลานะคะ อยู่แถวไอ้แม่น้ำลำปาวนั่นล่ะ ซื้อปลาตะเพียนมานึ่งจ้ะ ตัวบักใหญ่ไง นี่ ตัวบักใหญ่นี่ เห็นไหม บักใหญ่นี่ นึ่งใส่ผัก นี่ ปลาตะเพียน อร่อย กำลังสิเฮ็ดแจ่วนะคะ คั่วบักพริก สิเฮ็ดแจ่ว คั่วพริกนะคะ ไปทำแจ่วพริกสด พริกคั่ว พริกสดคั่ว แล้วก็นึ่งปลาตะเพียนเนี่ย โอ้ย แซ่บนี่นี่ ใส่ผัก นี่ คั่วมาบักกอกที่เก็บใส่ช่องฟรีซนะคะ มาแช่ มาสิตำ นึ่งใส่ผัก ผักด้วย แล้วก็ตำแจ่ว แล้วก็กินแซ่บๆ นึ่งข้าวเหนียวเต็มติ๊บแล้วนะคะ นะจ๊ะ มาเด้อ มากินนึ่งปลาตะเพียนนำกันจ้าพี่น้อง นึ่งปลาตะเพียนแม่น้ำลำปาวเนี่ย ไข่เต็มท้องเลยค่ะเนี่ย ไข่เต็มท้องเลย เห็นไหม นี่ไข่เขาจะเต็มท้องนะ ดู ดูดิ โอ้ มันยังไม่สุก โอ้ นี่ ไข่เขาเต็มท้องนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ แล้วมากินด้วยกันนะจ๊ะ มาเด้อจ้า มากินนึ่งปลานำกันจ้า ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ แซ่บเด้อจ้า